ห้าสี่สามสอง
วันนี้มาในตรีในธีม
แอนที
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
นี่มาในธีมเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนะ
อืมฮึ
เอ่อ
เรามีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเปิดตัววันนี้กับ Pantene
ใช่
นั่นเองแล้วก็เป็นทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวด
อืม
มาในธีม Pantene Pro คู่แท้ผมพลิ้วเด้งสวย
ครับผม
อืม
ใช่ค่ะก็อยากจะแบบให้ทุกคนใช้ทั้งแชมพูและ conditioner ค่ะหลายๆคนจะคิดว่าแบบแชมพูอย่างเดียวจบแต่จริงๆต้องใช้คู่กันค่ะเพราะว่าการสระผมอย่างเดียวมันอาจจะไม่ไม่ไม่พอสำหรับการฟื้นบำรุงเส้นผม พวกเราก็เลยมาย้ำในสิ่งนี้
ใช่เหมือนเป็นแคมเปญที่จะแบบช่วยกระตุ้นให้ให้คนเราใช้ดูแลเส้นผมกันหนังศีรษะมากขึ้นด้วยการใช้แชมพูแล้วก็ใช้ครีมนวดต่อด้วยโดยเฉพาะผู้ชายอย่างผมนี่แหละนะ
อืม
เออทำไม
ฮะก็ ผู้ชายเราจริงๆก็ต้องดูแลเส้นผมให้ดีมากๆด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ใช้แชมพูแล้วก็ใช่
ผู้หญิงด้วย
อืม
ใช้ครีมนวดต่อสุขภาพผมจะได้ดีดียิ่งขึ้นขึ้นไปอีก
ญาญ่าเป็นไงบ้างพรีเซนเตอร์น้องใหม่คนนี้
อืม
เหมาะมากจริงๆพี่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เอาเอา ต้องฝากเนื้อฝากตัวใช่ไหมคะพี่แบร์
จริงๆพี่ณพี่ณเดชน์เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดปลายดีอยู่แล้วค่ะแต่เขาแบบ
รุ่นพี่
เขาแบบ เขา เอ่อ what do you call it like มั่นคงมากๆในการดูแลผม
อืม
แล้วเขาขยันอะ
เออ
ในในเพื่อนผู้ชายทุกคนที่ย่ามีรู้สึกว่าพี่แม่ดูแล ผมตัวเองได้ดีสุดเพราะเขาใช้ทั้งแชมพูและ conditioner จริงๆอยู่แล้วด้วย
ไม่คือเราเป็นเราเราเป็นผู้ชายเราใช้ product ในการทำงานเยอะไม่ว่าจะเป็นเจลสเปรย์เอยหรือว่า
อืม อ่าไม่ขี้เกียจใช่ไม่ขี้เกียจในการล้าง
จะเป็นพวกผงโรยอะไรเงี้ยบางยกโคนอะไรเงี้ยบางทีแล้วบางทีแบบสระผมไม่เฉยไม่ได้ต้องใช้ครีมนวดด้วยนะฮะมันจะได้แบบเต็มที่เต็มเต็มสูตรเลย
แต่ผู้ชายบางคนอาจจะแบบเสียเวลาใช้ conditioner พี่แบร์
แต่ว่าจริงๆแล้วทั้งมลภาวะมลพิษที่เกิดขึ้นที่แบบว่าเส้นผมของเราต้องไปเผชิญเนี่ยมันก็เยอะมากๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลไปตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าเผื่อแบบมันเป็นปัญหาเช่นอาจจะขาดหลุดร่วงหรือว่าหัวล้านอะไรนะในอนาคตนี่ก็
ในอนาคต
เนาะ
ช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องต้องดูแลตัวเองดูแลเส้นผมตั้งแต่ตอนนี้เลย
จริง จริงๆ ผมร่วงอ่ะเป็นปัญหาแบบโลกแตกมากเลยนะ
ใช่ใช่
ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมมากๆที่เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะอยากให้ทุกคนมามาดูแลใช่
อืม อาหารการกิน ความเครียดอีกอะไรอีกเนาะ
อย่า ต้องเลือกสิ่งที่ดีต้องเลือก
นอนน้อยอีกมันมีผลกับเส้นผม
ให้ทั้งคู่ได้ฝากนะครับกับ กับ Pantene
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Pantene นะครับผม Flowmate นะครับผมคู่แท้ผมเด้งสวยนะครับแคมเปญนี้ก็จะเป็นการรณรงค์นะฮะให้กับทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพผมและหนังศีรษะกันมากขึ้นด้วยการใช้แชมพูนะครับผมแล้วก็ใช้ครีมนวดด้วยนะครับผมเป็นคู่แท้ที่ต้องใช้ด้วยกันตลอดจะได้มีสุขภาพผมที่ดีและแข็งแรง
ตามที่พี่ณเดชน์พูดเมื่อกี้ ครบถ้วนค่ะ
เอออ่ะวันนี้ไหนๆก็มาในธีมแบบเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ
เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อืม
อ่ะ
ครับผม
ขอถามย้อน งานหมากก่อนหมากฝากถามมาว่า
ใส่ซอง
ใส่
ให้มาถามณเดชน์ว่าใส่ซองหมากเท่าไหร่
เออใส่สองเท่า เออ
ด่าผมไปแล้ว
ทำไมอะ
ยังไง
คือผมอ่ะรู้สึกว่า ไปกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็ใส่ไปแล้วไงฮะ
อ่า
อืม
ผมก็แบบว่าอยากได้ซีนหน่อยก็เลยว่าใส่ไปสัก ร้อยหนึ่งแล้วกัน
โอ้โห
แล้วก็ใส่ยี่สิบบาท
เออ
แอบน่าเกลียดนิดนึงเลยใส่สักร้อยหนึ่งแล้วแบบฝันในใจว่าขอให้มาด่ากูขอให้มาด่ากูเถอะขอให้มาด่ากูเถอะอะไรเงี้ย
แล้วสรุปเป็นไงฮะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
แม่มึงใส่ซองให้กูร้อยหนึ่ง
แล้วเราบอกเขาว่าไง
ฮะ
จะบอกไง
ผมก็บอกว่าใช่ผมตั้งใจแหละพี่จะได้มาทักผมทีหลังอะไรเงี้ย
เอ
อืม
อย่ารู้ไหม
ญาญ่าว่าไงฮะ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งเพิ่งรู้ตอนนี้เลย
เออ
อืม
แล้วเด็กเราไม่กลัวหรอว่าถ้างานเราแล้วเขาใส่มา
เออจะแกล้งอะไรอย่างนี้คือ
โหพี่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราไปแบบอยู่ในฐานะของแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยผมว่าคือพี่หมากเขาก็แซวเฉยๆนะมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับผม ก็ เอ่อ พี่หมากจะใส่ยี่สิบบาทก็ได้ผมไม่ติด
ใส่เหรียญก็ได้ค่ะพี่
อะไรเงี้ยเออ
เออแต่วันนั้นทั้งคู่ก็แบบ fulfill เหมือนกันเนาะ
วันนั้นสนุกมากวันนั้นสนุกมากแบบว่าก็ ดีใจแทนหมากคิมก็ถือว่าเป็นงานแต่งงานแบบว่า ครั้งที่สามครั้งสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยที่แบบ
อ่า
ที่แบบทุกคนจะเต็ม
จริง
ยาชอบใจ
ที่ entertain แขกด้วย entertain ตัวเองมีความสุขกับช่วงเวลานั้นด้วยเพราะญาติๆก็มาจากต่างประเทศกันเยอะ
ใช่ เขาบอกว่าจัดงานเล็กๆแต่ดูจริงๆแล้วเป็นไงบ้างฮะ
เขาบอกว่าจากงานเล็กๆเห
ใช่
งาน
รอคะ
เขาบอกจากกันเล็ก
เล็กๆมากอย่างนี้เลย
คนกันเอง
สถานที่เล็กๆเขาว่าไง
สถานที่เล็กๆดอกไม้น้อยๆยังไงฮะ
ค่ะ อบอุ่น
อืม
คนเยอะมากนะเล็กตรงไหนนะ
อาหารอร่อยมาก
อาหารอร่อยมาก
เออ
อืม
แต่พี่แบร์ก็ไปเต้นกับแม่พี่หมากนะ
ครับผมผมสายเอ็นครับ
เออ
เอ็นแม่มาตั้งแต่ทริปอิตาลีแล้วครับ
เออ
ก็เต้นกับคุณแม่แล้วก็ครั้งที่แล้วก็ล่าสุดก็พาคุณแม่ไปเต้นด้วย
เขาเป็นไงคะพี่
ครับ สักพักก็ผมก็เต้นเองนะครับ ไม่สนใครนะครับตอนนั้น
อืม
งานเพื่อนสำเร็จเสร็จไปละมางานเราละ
อืม
ตอนนี้เป็นไงฮะความคืบหน้า
ตอนนี้ก็ ก็ได้ได้ได้ฤกษ์ใหม่ได้ช่วงเวลาใหม่นะฮะก็ก็นู่นแหละครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยค่อยได้อะไรที่มันเหมาะเจาะ จังหวะดีๆก็เดี๋ยวจะแจ้งครับพี่ๆทุกคนครั้งหนึ่งครับผม
อืม แต่
ปีหน้าไหม หรือว่า
เอ
ไปอีก่
อปีหน้าไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า งานมันมีอะไรเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยมันก็เราเตรียมตัวอะไรกันไม่ทันจริงๆเราก็อยากรู้สึกว่าแบบเราเราอยากพร้อมแบบใส่ไอเดียได้แชร์กันทุกอย่างแบบในในเรื่องของความคิดให้มันพร้อมจริงๆเราถึงจะเริ่ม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 ทำ
อืม อืม อันนี้เป็นฤกษ์สะดวกหรือว่าฤกษ์มูตามสะดวก
ก็เลิกสะดวกด้วย
สะดวกค่ะ
สะดวก
ครับเลิกสะดวกด้วยเลิกเลิกบรรยากาศเลิกอุณหภูมิเลิกฤด
โอ้โหหลายๆอย่างเนาะ
ู
อากาศค่ะส่วนมากคืออากาศ
มันมันเกี่ยวไปหมดนะครับใช่ครับ
อืม
แสดงว่าน่าจะอยู่แบบปลายปลายปี
เอ่อแต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาพวกวันแบบสำคัญ
อืม
อืมเป็นไงบ้างแบบดูแบบมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะงานอ่ะ
เออก็คือยังเราเรารู้แล้วว่าสถานที่หมายถึงว่า เอ่อ
ที่ไหน
ตำแหน่งที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของของ
อืม
เอ่อ detail อะไรเงี้ยเรายังไม่ได้มีโอกาสได้แบบไปลงลึกอะไรกันเลย
อ่าฮะ แต่จะจัดกี่รอบดีครับ
หมากสาม
ยังไม่รู้เลยครับ
หมากสามแล้วนะ
หมากสาม
มาสาม
ไม่แน่ใจ
กี่ประเทศก็ได้
อ่ะ
ผมว่า
ค่ะพี่แบร์
น่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าที่ที่
อ๋อไม่ได้สามประเทศ
กะว่าจะคอปกะกะว่าจะ
บ้าน
ได้
ก๊อปเพื่อน
เอางานเดียวเลยง่ายดี
เออ บ้าน บ้านผมขอนแก่นนอร์เวย์นะครับแล้วก็ที่ที่กรุงเทพที่แบบที่เราคิดไว้นะครับว่าอยากให้เป็น
อืม กรุงเทพ อืม
ใช่แล้ว
เรียกว่าต้องทำงานหนักด้วยไหมเพราะว่า
ทำงานหนักครับเพราะเราต้องใช้เงินกันครับ
<laughs> เนาะ รับงานคู่ได้อีก
ตอนนี้ก็ทำงานหนักครับผม
เออ
ครับแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายคือถ้าทุกอย่างมันมีเวลาแล้วมันไปลงโฟกัส detail นั้นเนี่ยแล้วมันพร้อมทุกอย่างก็จะสบายแล้ว
อืม
เนี่ยตอนนี้เริ่มแชร์กันหรือยังนะว่าใครอยากได้แบบไหนยังไงอะไรเงี้ย
อ่าไอเดียแบบไหน
ตอนนี้หลายอย่างเลยทั้งทั้งบ้านเอ่ยแชร์ไอเดียเรื่องบ้านกันเรื่องไว้งานแต่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะเราเราก็เตรียมกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
เออ
แบบไอเดียนะ แต่มันก็เปลี่ยนเรื่อยๆทุกเดือน
เออ
อ่าฮะ
ไม่ค่อยยังไม่ยังไม่แบบเหมือนเรายังไม่แบบ ไม่ฟันธงค่ะว่าว่าอยากได้แบบไหนเป๊ะๆแต่ว่าพอจะ นะแบบ
อืม
พอจะ
ก็ส่งกันไปกันมาเออแบบชอบแบบนี้ชอบแบบนี้อยากได้
อืมกันไปกันมา
แล้วมีแบบเห็นไม่ตรงกันบ้างไหม
แบบนี้ คือคือเรายังไม่ได้แบบเรายังไม่ได้มานั่งจับเข่าคุยกันจริงๆว่า
ใช่ใช่ใช่จริงๆเรายังไม่ได้นั่งคุยกัน
ว่าเอาแบบไหนดีกันแน่อะไรเงี้ย คือมันก็ยังเป็นความแบบเฮ้ยชอบนี้จังเลยบางทีที่ส่งไปให้น้องอาจจะเป็นแบบชอบแค่ตำแหน่งนี้จากในงานทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
คือตอนนี้ก็ฟุ้งกันอยู่
แต่เราได้เราเราได้เรียนรู้จากของหมากกับคิมไว้เต็มที่มากๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
จริง
อืม
เพราะสองคนก็ทำออกมาได้ดีมากๆมากๆมากเลยเราก็มีคุณครูไว้แล้วเพราะฉะนั้นก็ก็คงไม่ได้ยากอะไรเลยพวกเรา
yeah
แต่เพื่อนๆเขาแบบเออเสนอแบบเออมาช่วยเราอะไรนะด้านนู้นด้านนี้เยอะขนาดนี้ไหม
ต้องมาครับไม่ใช่ว่า
ต้องมาเพราะเราก็ทำไม่ดีใช่ไหม
เสนอครับ เขาต้องมาให้เราครับ
ของย่าคือแบบแบบย่ารู้แล้วค่ะว่าเพื่อนเจ้าสาวมีใครบ้าง
อ๋อ
แล้ว
เออ
วางแผน
คือตั้งแต่ตอนเนี้ยทุกคนช่วยแล้วเลยค่ะ
อ่า
แล้ว
ใช่ค่ะทุกคนแบบ like like what do you need what do you need แบบแบบทุกคนมาพร้อมมาก
อ่าฮะ
เออ
อย่างเดียวที่ย่าได้แล้วสำหรับงานแต่งคือเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวชุด
เจ้าสาว
เป็นเรื่อง
เพื่อนเจ้าสาวและชุดเพื่อนเจ้าสาวค่ะ
อ่า
แล้ว
อ่าได้
ได้แล้วใช่ไหม
ประมาณกี่คนประมาณ เพราะเอ่อของย่า เจ็ดคนค่ะเจ็ดแปดคนค่ะ
อื ม พี่แม่เขาเทรนมาขนาดนี้แล้วฝั่งเราล่ะเพื่อนเจ้าบ่าวอ่ะได้ยัง
เออฝั่งเพื่อนเจ้าบ่าวล่ะ
เดินเดินไปพร้อมๆกันครับ
พี่ก็ได้แล้วใช่
อ๋อ
เราเดินทางพร้อมๆกันผมก็ผมก็มีกำหนดไปแล้ว
ชุด เราคิดยังยากของเราอ่ะ
ของหนูเองเหรอคะ
ชุดเจ้าสาว
ยังเลยใช่ไหม
ยัง
อย่าง
กี่ชุดดีเท่าที่แบบ
สิบเหรอ
โอ้โห
เปลี่ยนให้ตัวทันล็อกไปเลย
ได้ยังไม่คิด
เออยังไม่คิด
ยังไม่คิด
เปลี่ยนทุกเปลี่ยนทุกเดือนจริง ๆ ค่ะแบบ
มันมีอะไรเข้ามาแบบให้เรา
อืมคือย่าว่าปัญหาคือเราอะยังไม่รู้ว่าสถานที่จะเป็นยังไง ก็เลยก็เลยยัง ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะแบบ โอ้นี่มันน่าจะแบบแบบมิดชิดไม่น่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็จะไม่ไม่ให้พี่แบร์เห็นก่อนแน่ๆ
ไม่ให้เห็นค่ะไม่ให้เห็นค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
จะร้องไห้ไหมเนี่ยพี่แบร์
ไม่ไม่
ไม่ร้องนี่
เฮ้ยจริงให้ร้องเหรอจริงให้ร้อง
เฮ้ย
เออก็รอดูต่อไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอเค
โอเค
โอเคค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะ